วิธีเพิ่มไอเดียใหม่ในการทำงาน คือบางทีเนี่ยเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเดิมๆมันซ้ำๆเนี่ยมันทำให้ไอเดียใหม่มันไม่มานะครับเราก็รู้สึกว่ามันตัน นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะที่มันเครียดถูกไหมฮะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันจำเจอะนะครับซึ่งไอเดียใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้มาตอนนั้นถูกไหมฮะเราสังเกตไหมว่าส่วนมากไอเดียปิ้งๆของเราเนี่ยมันจะมาตอนที่เราไม่ทันตั้งตัว มันจะมาตอนที่เราแบบบางทีกำลังไปเที่ยวนะเดินอยู่ชายหาดหรือไม่ก็กำลังอาบน้ำหรืออะไรก็ได้พูดง่าย ๆ ว่ามันจะมาตอนที่เราเนี่ยอยู่ในอารมณ์ดีถูกไหมฮะนั่นก็แปลว่าก่อนที่เราจะมีไอเดียดีได้เนี่ยเราต้องทำให้ตัวเองอารมณ์ดีก่อน และวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่จะทำให้ตัวเองอารมณ์ดีเนี่ยนะจริงๆมันมีหลายวิธีนะวิธีออกกำลังกายก็ช่วยได้ การที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดที่ทำให้อารมณ์ดีได้นะเป็นการปรับอารมณ์ร่างกายได้หลั่งสารอะไรต่างๆออกมา และอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการจัดสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะกับการทำงานนะครับเราอยากจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนเราก็จัดห้องทำงานให้เป็นแบบนั้น เช่นเราชอบคาเฟ่ใช่ไหมเราก็อาจจะจัดห้องทำงานให้เป็นอยู่ในสไตล์คาเฟ่ก็ได้นะครับเราจะได้มีความรู้สึกว่าอ๋อเหมือนเราทำงานในห้องคาเฟ่ก็จะรู้สึกผ่อนคลายถูกไหมแล้วพอเราผ่อนคลายเนี่ยนั่นก็แปลว่าเราเริ่มอารมณ์ดีละเพื่อนๆก็ลองเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ